โอ้จะมืดหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
มันเป็นกั้งเปลือกแข็งบ้านเขาเนาะ โอ้ยมันก็
บอสตาถงมาเยี่ยม เลยซื้อกับข้าวมาฝาก มันน่าจะเป็นกับแก้มนะ
เป็นกับแก้มค่ะ
มันไม่น่าเป็นกับข้าว
ก็แต่ก็ไม่รู้จะแก้มกับอะไรนะคะ
จริงๆแล้วสีเขาดูสวยนะ
เพราะว่า
แต่ว่าห้องเรามันจะมืด
สีสวยค่ะ
มันก็เลยดูไม่สวย
เราจะกินยังไงนะ
มันก็เลยมืดไปหมดเลยเนาะ เออ มันจะกินยังไงอ่ะ
มันกินยากเนาะ
มันจะกินยังไงอ่ะเพื่อนๆดูดิ มันเป็นกุ้งที่ เมืองจีนเขาชอบกินกัน มันเหมือนกุ้ง แม่น้ำกุ้งก้ามกราม แต่มันไม่ใช่อ่ะ
เปลือกมันแข็งๆ
เปลือกมันจะแข็ง
อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยมันต้องใช้กรรไกรตัดเลาะข้างๆออกเงี้ย ถ้าเลาะข้างๆออกก็ได้อยู่
นี่ ตัวเขาจะกลมๆอย่างนี้ เขาจะไม่ค่อยมีเนื้อ แต่เห็นแบบว่าบ้านเมืองจีนเขาชอบกินมากเลย
เป็นกับแก้มเนาะที่นี่
รสชาติเป็นไงจ๊ะ
ก็เป็นเผ็ดๆค่ะ
บอกเพื่อนๆซิ
เพราะว่ามันเป็นหม่าล่า
เป็นมาล่าเนาะ
นี่ค่ะ แกะออกมาแล้วมันจะได้ประมาณนี้ มันจะได้
แค่เนี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้คืออันที่แกะออกมาคือจะเป็นอย่างนี้ นี่คือเปลือกมันนะคะ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย
เนี่ยค่ะตัวกุ้งนะคะ
เล็กมาก แล้วเทียบกับปากหนูนะ ฮะ มันเล็กมาก
โอ้ยนะ โอ้ยนะโอเค แซ่บไหมคะสรุป
แซ่บค่ะ
ก็อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
อร่อยจ้าเพื่อน
มาเด้อ มาเด้อ
ๆ มา น้องจำจะชิมให้ดู ถ้าบ้านเราก็ผัดกบผัดอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกัน
เหมือนผัดเผ็ดบ้านเรา
ผัดเผ็ด ผัดกบ ผัดเผ็ดเนาะ
แต่ที่นี่แค่มันมีเครื่องหม่าล่า
จำก็จะกินแบบนี้ค่ะ
เฉยๆ ถ้าเป็นบ้านนี้เขาก็น่าจะกัดทั้งเปลือกอะเนาะ แล้วก็เล็มๆดูดเอา
ใช่ใช่เห็นเขากินทั้งเปลือกอะแล้วก็
ใช่แต่คนไทยก็ไม่นะคะ
เคี้ยว
คนไทยจะไม่เคี้ยวนะคะเพราะมันแข็ง
ๆแล้วก็จะแกะออก
เนี่ย
กินได้ไงมันแข็งมากเลย
ใช่ แล้วหนูก็จะแกะเอาแบบนี้เนี่ย
เห็นเขาขายในตลาดเยอะมากเลยกุ้งแบบเนี้ย
ใช่
แล้วเขาชอบซื้อไปทำแบบนี้กินเนาะ คือนี่อาหารเขาแค่ เอาไปทำแบบนี้ผัดผัด ประมาณนี้ค่ะ ห้องจะมืดหน่อยเนาะสีเขาเลยไม่สวยเนาะ
อืม
ผัดใส่พริก ตัวนี้ จอมก็พยายามแกะนะคะ
นี่เป็นหัว น่าจะเป็นอันนี้เข่า
เดี๋ยวพี่จะแก้จะลองชิมดูนะคะทั้งตัวเลย โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่แก้จะลองชิมดูนะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง ลืมถามอ่ะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เมนูนี้เนาะ
อืม
ลืมถามบอสก็ไปเนาะ เราก็เลยได้แต่กินบ๊ายบายน้องจอม
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณเพื่อนๆ